กันโตน่าล่าข่าวแมนยูสนับสนุนโดย SUZUKI SWIFT Power You Up เต็มพลังกับเครื่องยนต์หัวฉีดคู่ DUALJET และแพลตฟอร์ม HEARTECT ตอกย้ำความนิยมนับตั้งแต่เปิดตัวด้วยยอดขายกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คัน สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ พบกับอัปเดตใหม่ สาม คลาส สาม สไตล์ พร้อมฉลองเทศกาลสงกรานต์ฟีฟ่าออนไลน์ สี่ หลบแดดกระแทกจอยกรดไหลย้อนจัดการด้วยสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทองและยาแก้ไอตราขันตีลดเจ็บคอไอมีเสมหะสั่งซื้อได้ตามช่องทางในภาพ สวัสดีครับสวัสดีแฟนผีทุกท่านนะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับสรุปข่าวแมนยูประจำวันที่ สิบ พฤษภาคมครับวันนี้มีเรื่องไหนน่าสนใจเกี่ยวกับสโมสรแมนยูของเราบ้างก็หยิบยกทุกเรื่องราวมาฝากกันแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ทางสโมสรแมนยูก็เปิดเผยออกมาว่าตั๋วเข้าชมเกมนัดชิง เอฟ เอ Youth Cup ที่ทีมชุดเด็กนะครับ ยู สิบแปด ระหว่างแมนยูกับ Nottingham Forest จะลงสนามฟาดแข่งกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดขายตั๋วไปได้จำนวนทั้งหมดจนถึงตอนนี้นะครับ หกหมื่นสามพันห้าร้อย ใบแล้ว ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่มากกว่าจำนวนที่นั่งในสนาม เอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลและก็สนาม Tottenham Hotspur Stadium ของสเปอร์เสียอีกนะครับเพราะว่าสองสนามนี้จุคนได้ราวๆ หกหมื่น ต้นๆนะครับเนี่ยครับฝั่งของสเปอร์ หกหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ ที่นั่ง แล้วก็ของ เอมิเรตส์สเตเดียม หกหมื่นสองร้อยหกสิบ ที่นั่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเกม เอฟ เอ Youth Cup นัดชิง หกหมื่นสามพัน กว่าๆไปแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ตัวเลขการขายบัตรน่าจะเกินจำนวนที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้แหละเพราะว่าไอ้รายงานเนี้ยมันออกมาเมื่อคืนโดยตั๋วที่เราปล่อยขายเนี่ยราคาจะอยู่ที่นั่งละหนึ่งปอนด์เท่านั้นนะครับและรายได้ทั้งหมดก็จะถูกนำไปช่วยมูลนิธิการกุศลของสโมสรก็คือ Manchester United Foundation นั่นเองสำหรับแฟนบอลชาวไทยที่อยากจะชมเกมนัดชิงนัดนี้ก็สามารถติดตามได้ผ่านทาง beIN Sport ครับคืนวันพุธตีหนึ่งครึ่งนักเตะที่น่าจับตามองของเราที่ยิงบ่อยๆก็จะมีอเลฮันโดร กานาโชนะครับมีชาลีแม็กนีลคู่หูของเขามีแซมเมเธอร์ที่เป็นปีกนะครับแล้วก็รวมไปถึงพวกกองหลังเนาะมีมาร์กูราโดพวกนี้นะครับก็สามารถรับชมแล้วก็เชียร์เด็กๆของทีมเรากันได้นะฮะ มาตามกันต่อในเรื่องของปอป็อกบาครับสรุปแล้วจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือไม่ล่าสุดมีสองสื่อใหญ่ออกมายืนยันนะครับว่าไม่น่าจะข้ามฝั่งไปอยู่กับคู่อริโดยตรงแบบนั้นโดยเป็นการรายงานออกมาจากเดวิดออนสตีนนะครับนักข่าวคนดังของ Athletic ยู เค แล้วก็เจสันเบิร์ดนักข่าวอาวุโสจากฝั่งของ Telegraph เมื่อวานเนี่ยออนสตีนไปพูดเอาไว้แบบเปรยๆบางๆกับ เอ็น บี ซี Sport นะครับแต่ว่าวันนี้แกเขียนลงคอลัมน์ของตัวเองเลยบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจป็อกบาจริงๆนะครับเหตุก็ด้วยเรื่องของความเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์เนี่ยแหละสามารถย้ายฟรีเรื่องของค่าตัวก็ไม่ต้องห่วงครับแต่ว่าตัวนักเตะไม่มีความคิดที่จะย้ายข้ามไปเล่นให้กับทีมอื่นในลีกเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมคู่อริอย่างแมนซิตี้นะครับและก็รู้สึกพอใจกับข้อเสนอจากทีมต่างลีกเลยมากกว่าที่ก็มีการเสนอเข้ามาบ้างแล้วนะครับ ขณะที่เจสันเบิร์ดฝั่งเทเลกราฟบอกว่าอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้ซิตี้ไม่สามารถโน้มน้าวนักเตะอย่างป็อกบาได้ มันคือเรื่องของตัวเลขค่าเหนื่อยครับ เพราะป็อกบารับอยู่แต่แต่หลัก สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่แมนยูอยู่แล้ว และการจะย้ายไปทีมต่อไป เขาต้องการอัพค่าเหนื่อยนะครับ ต้องการเงินที่เพิ่มขึ้น รวมไปถึงเงินกินเปล่าที่ก็ต้องการเรียกร้องจากทีมใหม่เหมือนกัน แต่ซิตี้ไม่ต้องการจะทุ่มแบบบ้าคลั่งแบบนั้น เลยทำให้ดีลนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับคือสื่อบอกเลยว่าซิตี้อาจจะเป็นทีมที่รวยก็จริง แต่การจะมาทุ่มค่าเหนื่อยแบบมหาศาลแบบไม่สมเหตุสมผลซิตี้ไม่ทำนะครับ ก็ย้ายย้ายแหละย้ายชัวร์แค่ว่าจะไปทีมไหนนะครับ มีให้เลือกอยู่ สาม ตัวเต็งยูเว่ มาดริดที่อาจจะเบาลงหน่อย แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เป็นตัวเต็งนะครับ ก็ให้ป็อกบาจิ้มเอา คราวนี้มาต่อกันที่อัปเดตจากฟาบริซิโอโรมาโนวันนี้แกให้ข้อมูลออกมาหลายเรื่องนะครับ พูดหลายอย่างเลย เอาเรื่องผู้ช่วยคนใหม่ของเทนฮากก่อนโรมาโนบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจาเรื่องสัญญาอยู่กับทางด้านของมิเชลฟานเดอร์คาร์กนะครับ โดยเขาจะเข้ามาเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของเทนฮากในทีมสตาฟชุดใหม่ ก็เป็นคนเดิมแหละหน้าเดิมที่เคยร่วมงานกันมาก่อนที่ อาแจ็กซ์ ตอนนี้การบรรลุข้อตกลงใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งเนื้อหาก็จะตรงกับสิ่งที่ร็อบดอสันจากฝั่ง อี เอส พี เอ็น ให้ข้อมูลออกมาอีกคนหนึ่ง ฉะนั้นดีลนี้น่าจะไม่มีอะไรพลิกโผนะครับสำหรับฟานเดอร์คาร์กก็จะมาเป็นมือขวาของเทนฮากที่แมนยูนี่แหละ ส่วนเรื่องของกองหลังแมนยูไนเต็ดกำลังพูดคุยกันภายในเกี่ยวกับกรณีของพาวตอเรส ในการเป็นตัวเลือก หนึ่งในสี่ ที่แมนยูต้องการจะเอามาเสริมทัพตำแหน่งกองหลังคนใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเกิดขึ้นเนี่ย no proposal made yet นะครับ เอิ่มเหลือแค่เทนฮากตัดสินใจก่อนว่าจะเอาเข้ามาจริงหรือเปล่า แต่บอร์ดเนี่ยมีการ scout ไว้ให้แล้วนะครับ ค่าตัวในซัมเมอร์นี้ก็จะเป็นค่าฉีกสัญญาราวๆ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านยูโร ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวเลขที่ฉีกได้เฉพาะแค่ในซัมเมอร์นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดก็อาจจะได้ราคาเนี้ยถูกหน่อย ถ้าเกิดทำเลยในช่วงตลาดหน้าร้อนครั้งนี้ ถ้าเกิดไปรอครั้งหน้าอาจจะเป็นตัวเลขที่ดีดสูงขึ้นไปมากกว่านี้แล้วก็ได้เหมือนกัน ในส่วนของกองหน้าครับ โรมาโน่บอกเลยว่าแมนยูเคยสนใจในตัวของคาริมเอเดเยมี่ดาวรุ่งจาก เรดบูลซาลซ์บวกจริงๆนะครับ ซึ่งเอเย่นของนักเตะก็ยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าราฟรังนิกติดต่อเข้ามาแล้วครับ อันนี้คือเด็กเก่าที่เคยอยู่ในการดูแลของเขา เคยติดต่อเข้าไปถามว่าเออถ้าเกิดจะดึงต่อมาแมนยูเนี่ยทำได้หรือเปล่า แต่ฝั่งนักเตะฝั่งเอเย่นยืนกรานครับว่าต้องการจะไปดอร์ทมุนด์มากกว่า และตอนนี้ก็น่าจะนอนมาและดอร์ทมุนด์น่าจะได้ตัวไปครับทำให้แมนยูก็ต้องปัดตกดีลของอเดเยมี่ไป แต่ชัดเจนว่าแมนยูต้องการกองหน้าดาวรุ่งเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นะฮะ คราวนี้ก็ต้องมาดูตัวเลือกอื่นแทนนะครับ จริงๆคนที่รังนิกชื่นชอบเป็นพิเศษเลย แล้วก็มีข่าวแตะๆกันมาตลอด ตั้งแต่ หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่เข้ามาคุมทีม คือคริสตอฟ เอ็นคุนคูนะครับ เป็นแนวรุกของไลซิก ก็เป็นนักเตะที่เขาปั้นขึ้นมาเองสมัยอยู่กับเครือเรดบูลโดยมองว่าวิธีการเล่นอะไรต่างๆ ก็น่าจะเหมาะกับพรีเมียร์ลีกนะครับ สามารถเล่นได้หลายตำแหน่งด้วย จะเป็นกองกลางตัวรุกก็ได้ เล่นกองหน้าก็ได้บางทีนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรังนิกตัดสินใจเองไม่ได้ครับ จะเป็นแค่ที่ปรึกษาที่คอยแนะนำให้กับเทนฮากเท่านั้น สุดท้ายแล้ว คนตัดสินใจ คนเคาะคนสุดท้ายก็จะเป็นเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่นั่นเอง ส่วนอีกสองตัวเลือกที่ก็มีรวบรวมข้อมูลเอาไว้อยู่ ก็จะเป็นดาร์วินนูนเยส และก็ริชาร์ลิซอนนะครับโดยราคาค่าตัวของทั้งสองคนน่าจะต่างกันพอสมควรนะ โดยนูนเยสมีข่าวว่าราคาอาจจะพุ่งขึ้นไปแตะหลัก แปดสิบห้า ล้านปอนด์เลยนะครับ หลักปอนด์นะฮะ อันนี้เป็นสื่อเรคคอร์ดจากโปรตุเกสรายงานมา ซึ่งถ้าเกิดจบที่ตัวเลขนี้ก็จะเป็นราคากองหน้าที่แพงที่สุดที่แมนยูเคยซื้อเข้าทีมครับ เจ้าของสถิติกองหน้าคนเดิมจะเป็นโรเมลูลูกากูนะครับ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ อันนั้นก็ว่าแพงแล้วนะ แต่ทางด้านของนูนเยสมีสิทธิ์จะแพงกว่านั้น ส่วนในฝั่งของริชาร์ลิซอนครับกับเอเวอร์ตันเหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ สัญญา สอง ปี แปลว่าก็น่าจะยังตั้งราคาได้พอประมาณ แล้วตอนนี้ก็มีลุ้นหนีตกชั้นกับเอเวอร์ตันด้วยนะครับ ถ้าเกิดสุดท้ายเอเวอร์ตันรอดอยู่พรีเมียร์ลีกได้ต่อไป ราคาก็อาจจะยังไม่ได้ตกฮวบฮาบขนาดนั้น ตอนนี้ถูกประเมินเอาไว้ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็อาจจะพุ่งไปได้สูงกว่านี้ด้วย ปิดท้ายด้วยดีลกองกลางตัวรับนะครับกับออเรเลียงชูอาเมนี่ล่าสุดมีรายงานจากฝั่งสเปนบอกเป็นนัยๆว่าทีมอื่นที่ไม่ใช่เรอัลมาดริดก็ยังมีลุ้นในการคว้าตัวนักเตะไปใช้งานในซัมเมอร์นี้นะครับโคเซ่เฟลิกซ์ ดิอาสครับเป็นผู้สื่อข่าวระดับสูงจากมาก้าเป็นกระบอกเสียงของมาดริดโดยตรงนะครับระบุว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรอัลมาดริดต้องการจะใช้กองกลางชุดเดิมไปก่อนนะครับที่มีอยู่ในทีมตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นกาซิมิโร่ที่เป็นกลางรับอยู่แล้วนะครับมีโมดริชมีโทนี่โครสเฟเดริโก บาลเบเดและก็เอดูอาโด กามาวินกาครับและก็ยังคงค่อนข้างลังเลกับการจ่ายเงินซื้อตัวกองกลางคนใหม่เข้าทีมเพราะว่าตอนนี้มันล้นแล้วนะครับกองกลางง่ายๆคือถ้าเกิดชัวเมนี่ต้องการจะไปอยู่กับมาดริดเป็นเป้าหมายต่อไปยังไงก็ต้องรอออกไปก่อนหนึ่งปีนะครับเป็นอย่างต่ำถึงจะสามารถไปใส่ชุดขาวอยู่กับฝั่งสเปนได้ แต่ด้วยความที่นักเตะพร้อมจะย้ายแล้วนะครับในซัมเมอร์นี้คือไม่อยากจะรอต่อไปแล้วทำให้ทีมอื่นที่จ้องอยู่ก็มีลุ้นหวังเข้ามาปาดหน้าได้ครับแปลว่าทางทฤษฎีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังสามารถเข้าไปต่อรองได้นะครับราคาก็คงจะไม่ได้เวอร์วังมากแล้วเพราะว่านักเตะแสดงออกชัดเจนว่าต้องการจะย้ายออกตั้งแต่ตอนนี้เลยแต่ถ้าเกิดพูดตามตรงแมนยูไม่ได้ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งเลยนะครับพูดจริงๆจากใจเพราะว่าด้วยความที่เราไม่มีโควต้า ยู ซี แอล ในมือด้วยอาจจะไม่มีอำนาจพอในการไปเปลี่ยนแย่งกับทีมใหญ่ทีมอื่นแล้วก็มีหลายทีมด้วยนะสนใจอยู่อย่างเช่นพวกเชลซีนะครับลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ก็เตรียมจะเสียเฟร์นันดินโญ่ไปเหมือนกัน ก็เลยทำให้ดีลนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ยากครับ นอกเสียจากว่าทีมงานเจรจาของเราจะ top form จริงๆ แล้วไปโน้มน้าวนักเตะเข้ามาได้นะครับ ก็ถึงจะมีลุ้นในรายของชูอาเมนี่ น่าได้น่าโดนแต่ว่าความโน้มน้าวแรงจูงใจของฝั่งแมนยูที่ไม่มี ยู ซี แอล เนี่ยมันทำให้เราไม่ใช่ตัวเต็งเลยจริงๆนะครับ ตามการรายงานของหลายๆสื่อ ชื่อของแมนยูจะเป็นชื่อหลังๆเลยที่จะมีลุ้นในดีลนี้ก็รอติดตามกันต่อนะครับซัมเมอร์นี้จะเป็นกองกลางตัวรับคนไหนที่เราจะได้เข้ามาก็ลุ้นกันเทนฮากจัดการให้หน่อยนะจ๊ะโอเคนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูประจำวันนี้นะครับถ้าเกิดชื่นชอบฝากด้วยกดไลค์กด sub ให้กันที่ Channel YouTube นะครับแล้วก็มีเพจ Instagram สามารถไปติดตามกันได้ไปก่อนนะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในรายการสยามสปอร์ต halftime ช่วงเที่ยงครับไปแล้วสวัสดีครับ ขอขอบคุณ Suzuki Swift FIFA Online สี่ยาแก้ไอตราขันตีและสมุนไพรธรรมชาติยาท่าจอมทอง